ใครกัด ไม่กัดคนนี้
พ่อทำอะไรแม่ พ่อกอดแม่เหรอ
กับแม่
เหรอเอาพ่อกอดด้วยเหรอ
โอ้เพชรอยู่ไหนเพชร
ทำไมมีแต่
เพชรขึ้นมาอีกแล้ว
เร็วขึ้น
อ้าวอาทิตย์
กัดก่อน
รักเลยรักเลย
รักใคร รักพ่อเหรอ
รักเลยรักเลย no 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 ค่ะ
โอ้ยใช่แล้ว
แม่ไม่รู้เลยโอ้ยแม่จับตาเนี่ย แม่จะลงมาหน่อยแม่ด้วยนี่ของแม่ อะไรไม่ใช่แม่
ต่อไปในร่าง
แม่
ฮะ
กระโดดสิ
เบ
อุ้ย นี่ มือเหลือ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 มือฟิลฟิลฟิล
แม่มาดูนก
ไหนคะ
นกมาดู
นกอยู่ในดอกไม้เหรอ
แม่ แม่ค่ะพ่อทำหนู
เหรอ
ยุ้มยุ้มเลย
กินอะไรอะแม่ กินเหมือนน้ำหอม
อ๋อนั่นไงก็หนูเล่นอยู่นั่นไง แม่เอาใส่ในห้องน้ำมันเลย
แม่มาดูนก แม่มาดูนก
นกไหนคะ
นกมาดูนี่ แม่น่ารัก แม่แม่นก
ใช่ใช่ตอนตอนนี้จะจะเปลี่ยนเบนละจะเปลี่ยนแบบใหม่ละ
พี่วายทำนั่งใหม่แล้วเลยไปนั่งไหม
สิบสตางค์ไม่ใช่สิบเซน
เหรียญเขาก็เรียกกันเสีย
โอเค อุ๊บนี่เลย
เพราะว่าดูยายเหมียวแม่เหมียวดูให้เมื่อคืนไม่ไม่ขึ้นสักอัน แต่ไลฟ์สดได้ ไลฟ์สดไลฟ์สด พี่ลิน พี่ลินปิดเทอมแล้ว พี่ลินมาอยู่กับน้องเพชรน้องพลอยแล้วเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนจะกลับใช่ไหม พอพี่ลินกลับน้องหลับเลย คนนี้กินนมอยู่
จะทำน้
คนนี้กินนม ขึ้นดีๆลูกขึ้นดีๆนั่งขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆหนูกินมามัมก่อน เพิ่งไปเพิ่งมาถึงบ้านค่ะ หนูพา น้องเพชรน้องพลอยพาคุณพ่อกับคุณแม่ ไป สารคามมาค่ะ ไป ดูไปส่งย่าทวด ไปส่งย่าทวดขึ้นสวรรค์มา
ำเอาเพชรที่อะไรอะไรอ่ะ
อืม
เก็บทำเพชรที่นะ
ไม่ใช่ด้านนั้นพี่จะทำด้านนี้
พี่จะทำบ้านนี้
พี่จะทำ ไม่ใช่ด้านนั้นค่ะ ด้านนี้นะคะ
ค่ำไหมแถวมือนี่ห้าโมงเหรอ
พี่ยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จ
หนู จะได้นอนอีกแล้วหนูค่ำอีกแล้ว
อีกแล้ว
ยังพี่ยังไม่เสร็จ
น้องเพชรน้องพลอย
อีกแล้ว
ค่ำอีกแล้วอ่ะ น้องน้องพลอยบอกว่าค่ำอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
ค่ำอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ค่ำอีกแล้วสวัสดีค่ะ
อาจารย์มันเพื่อน
ยังให้ไม่เสร็จ
น้องเพชรหายยังนี่
อาจารย์อาจารย์มันเพื่อน
ไหนเปื้อนยังไงลูก
อิ๋วมันจะปก
โอ้โหใช่ใช่ใช่หนูต้องไปล้างมือไปล้างมือเร็ว ไปให้ใครล้างให้อ่ะลูก
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยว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 ค่อย
จะให้ใครนะ
เดี๋ยวค่อย
ให้ยายล้างให้
เดี๋ยวให้
โอเคเดี๋ยวยายล้างให้นะคะ
โอ้ยอิ๋วมันเหม็นมาก
โอ้ยเหม็นมากมือยายล้างให้นะ
เสร็จแล้ว
โอเคนะคะ
นี่ขวดขา
เออทวด
ไม่รู้
<laughs> ทวดค่ะโอเคอยู่นี่ก่อน
เดี๋ยวไปไปล้างมือแล้วนะ
โอเค
ไปล้างมือเลย
เดี๋ยวยายตั้งโทรศัพท์ไว้นี่นะ
ว้าว ไปล้างมือให้หนูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวยายจะไปตั้งไปทำให้น้องเพชรแล้วอยู่ตรงนี้นะ
พี่ไปล้างมือให้หนูหน่อย
มามา มายายล้างให้พี่ลินไม่ถึงพี่ลินตัวเล็ก ต้องยายล้างให้ จะได้ค่ะ
มาม่า พ่อ คนที่ทำหมู
พี่จะใส่ตุ๊กตา ให้นะ พลอย พลอย ไปที่นะ นะ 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 พี่ทำอันนั้นให้ดู ว่ามันต้องทำยังไง นะ
เดี๋ยวใส่ให้ นี่ไง ยาจ้ะ
จะเอาเป็นที่นอนไหม
ที่ไหนจะสวยมาก
พี่จะทำเป็นที่นอนได้นะ
ทำให้สวยหน่อย
จะทำเป็นที่นอนเหรอ
ง่าย
ทำเป็นที่นอนเหรอแป๊บนึง ทำเป็นที่นอนนะ
ลาลาลา
เสร็จแล้ว นอนเลย